สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ ไมโครกริดไทอินเวอร์เตอร์ ตัวนี้เป็นรุ่น อ่าหกร้อย วัตต์นะครับ อ่าสเปคมันเขียนไว้ ห้าร้อย ห้าร้อยเก้าสิบ วัตต์เนาะ เป็นรุ่น หกร้อย วัตต์ รับแผง หกร้อย วัตต์ อาการคือ ไม่จ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไม่มีการผลิตไฟ คืออาการ error ไม่ run นะครับ อันนี้เป็นของลูกค้าจากจังหวัดสมุทรปราการเนาะ เครื่องรุ่นรุ่นเนี้ยนะฮะ ไมโครกริดรุ่นเนี้ยจะรื้อค่อนข้างยากเนาะ อ่าจริงๆ ผมก็ไม่ค่อยได้รับเท่าไหร่ เพราะว่ามันมันรื้อซ่อมยากพอสมควรนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองแกะ ให้ดูนะว่ามันรื้อยากยังไง มาดูด้านในกัน ที่ว่าผมว่ามันรื้อยากเพราะว่าบอร์ดมันจะ อยู่ ด้านในซึ่งตัว body มันจะมีกรอบแบบนี้นะครับ แล้วตัวบอร์ดเนี่ยมันจะมีขนาด ใกล้เคียงกับช่องอ่าช่องนี้เลย เวลารื้อเอาออกค่อนข้างยาก แล้วต้องถอดพวกสายสายไฟ ทั้งหมดนะฮะพวกสายพวกนี้นะครับสายเสา Wi-Fi สาย เอ ซี นะครับพวกนี้ต้องถอดหมด แล้วเวลา เวลารื้อไม่เท่าไหร่เวลาใส่กลับเข้าไปยากกว่าตอนรื้ออีก นะสำหรับเครื่องรุ่นนี้ ตัวเครื่องเนี่ยผมเช็ค เบื้องต้นแล้วฟิว เอ ซี ไม่ขาดนะครับไม่ได้มีปัญหาอยู่ทางฝั่ง เอ ซี มีปัญหาอยู่ทางฝั่ง ดี ซี Converter นะครับ อ่า ดี ซี Converter ช็อตนะฮะทางฝั่ง ดี ซี ช็อต ก็ MOSFET Converter น่าจะช็อตนะครับ สังเกตว่าเครื่องพวกนี้แผ่นสีน้ำเงินตัวนี้ไม่ได้ลอกออก โดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยลอก เท่าที่เจอนะ ถ้าเพื่อนๆซื้อมาใช้งานเนี่ยต้องลอกออกเองนะครับ ไม่งั้นมันระบายความร้อนไม่ดีไอแผ่นตัวสีน้ำเงินตัวเนี้ย นะฮะด้านด้านใต้ก็คิดว่า น่าจะไม่ได้ลอกออกเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยว มารื้อซ่อมกันเลย อ่าถอดตัวบอร์ดออกมาแล้วนะครับก็ รื้อ ค่อนข้างยาก ใช้เวลาพักหนึ่งเลยทีเดียวต้องถอด อพวกสาย ดี ซี ออกนะมันจะติดเนาะ แล้วก็ไอตัวเนี้ยสังเกตว่า ไอแผ่น พลาสติกสีฟ้าตัวเนี้ย ก็ไม่ได้เอาออกนะครับด้านล่างอันนี้ก็ไม่ได้เอาออก นะครับ จริงๆต้องเอาออกเนาะมันจะได้ระบายความร้อนได้ดีขึ้น แต่ว่าถ้าเราลอกออกไปแล้วเนี่ยปัญหามันก็จะ คือตอน ถอดออกมาซ่อมเนี่ยมันจะแกะยากนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวซิลิโคนเนี่ยมันจะมีความเหนียวในระดับหนึ่งเลยทีเดียวมันจะติดเนาะ มันจะติดกับตัว MOSFET กับตัว อ่า body มันนะครับ ก็ทำให้ลอกยากหน่อยหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องลอกออกนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ลอกออกการระบายความร้อนมันจะไม่ดี ตัวเครื่องนะครับ ตรวจเช็คแล้วมี MOSFET ช็อตสองตัวเนาะ ทางฝั่ง ดี ซี to ดี ซี Converter นะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่ เดี๋ยวมาทดลองเครื่องกัน ครับ เปลี่ยน MOSFET Converter เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยว ทดสอบ เบื้องต้นดูก่อนนะครับ ว่าตัวเครื่องทำงานได้ปกติหรือเปล่า ผมจะจ่ายไฟ ดี ซี สี่สิบสอง โวลต์นะครับ limit กระแสไว้ที่ สาม แอมป์ จ่ายไฟเข้ามาแล้ว ตัวเครื่อง มีไฟสีแดงกระพริบนะครับ เดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่ง อาจจะกำลัง ซิงค์รูปคลื่นนะฮะ รุ่นนี้ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะใช้เวลาซิงค์ อ่าค่อนข้างนานเหมือนกันนะ เกือบเกือบเป็นนาทีเหมือนกัน อ่า เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วครับ สถานะ เดี๋ยวดูกำลังวัตต์ ต้องได้อยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ ถึงจะถือว่าปกติ หนึ่งร้อยเก้าวัตต์ หนึ่งร้อยสิบสามวัตต์สูงสุด นะครับ อ่า ถือว่าทำงานได้ปกติ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไม่เทสนานนะฮะ เพราะว่า อ่ะ มันยังไม่ได้ติดตั้งลงซิงค์เนาะ อ่ะ แค่นี้พอ อ่ะ โอเคครับ อ่า ตัวเครื่องตอนนี้ทำงานได้ปกตินะครับ ก็เดี๋ยวประกอบ ลงกับ ใส่เข้ากับ body แล้วก็เดี๋ยวมา test ที่วัตต์สูงๆอีกทีนะ อ่า ก็เดี๋ยวต้องใช้เวลาประกอบ สักพักหนึ่งหรือยากประกอบยากกว่านะครับสำหรับรุ่นนี้ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมา test ที่กำลังวัตต์สูงๆนะครับ ผมจะใช้กระแสที่ สิบสี่ แอมป์ กระแส สิบสี่ แอมป์น่าจะได้อยู่ที่ ราวๆ สี่ร้อย กว่าวัตต์นะฮะ สี่ร้อย กว่าๆเดี๋ยวรอเครื่องมัน ซิงค์ลูกคลื่นสักครู่นะครับ ประมาณ เกือบเกือบสามสิบวินะประมาณนั้น เดี๋ยวตัวนี้ต้องลอกออกด้วย การระบายความร้อนที่ดีเดี๋ยวค่อยลอก อ่าตอนนี้ซิงค์ลูกคลื่นได้แล้วอ่ะเดี๋ยวดู กำลังวัตต์สูงสุดนะครับ ต้องประมาณสี่ร้อยกว่าๆที่กระแสสิบสี่แอมป์นะสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยหกสิบ น่าจะอยู่ประมาณนี้ ไม่แน่ใจว่า ถึงหรือเปล่า สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่วัตต์อ่าประมาณนี้นะครับ ตอนนี้คงสถานะ แรงดัน วี เอ็ม พี ที่สามสิบสามโวลต์กระแสสิบสี่แอมป์ อยู่ประมาณสี่ร้อยวัตต์นิ่งๆนะครับ โอเคนะฮะตัวเครื่องทำงานได้ปกติ อ่าเครื่องนี้นะครับก็ อาการตอนแรกผมบอกว่าลูกค้าก็เขาเขาเขียนโน้ตมาว่าอาการ ไม่จ่ายไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ผมคิดว่า อ่า เครื่องมันน่าจะช็อตทางฝั่ง เอ ซี นะแต่จริงๆแล้ว เครื่องมันมีอาการคือเปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติดมีการช็อตอยู่ทางฝั่ง ดี ซี Converter เนาะ อ่าก็ MOSFET ทางฝั่ง ดี ซี ช็อตไปสองตัว นะครับก็ส่วนหนึ่ง มันเกี่ยวกับการระบายความร้อนด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าระบายความร้อนได้ไม่ดีเนี่ย มันก็ อ่า MOSFET ก็ช็อตได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวเครื่องมันก็ ค่อนข้างที่จะ เล็กแล้วก็ระบายความร้อนเนี่ยมันไม่มีครีบระบายความร้อนนะมันใช้ตัว body เป็นตัวระบายความร้อนนะครับก็ระบายความร้อนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วบวกกับว่าเขาไม่ได้ลอกไอตัวพลาสติกตัวนี้ออกด้วยนะฮะอาจจะทำให้เกิดความร้อนสะสมใน MOSFET MOSFET ก็ช็อตได้เหมือนกัน นะครับ อตอนนี้ก็จัดการเปลี่ยน MOSFET นะครับตัวเครื่องกลับมา ทำงานได้ปกติแล้ว ก็โอเคเดี๋ยวเหลือแต่ประกอบปิดฝาเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไปเพียงเท่านี้เนื้อหาในคลิปผิดพลาดการใดขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ